เจอความหล่อหน้าโชว์รูมค่ะพี่ๆ Everest Sport ตัวแพ็กเกจนะคะโอ้ตัวขายดีค่ะกับโปรชุดแต่งที่เราจัดให้นะคะ วันนี้บอกเลยว่าหล่อมากนะคะ เตรียมส่งมอบค่ะ Everest Sport Package 1,585,000 บาทนะคะ พี่ๆไปดูชุดแต่งรอบคันกันค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรให้บ้างนะคะ โปรฟรีชุดแต่งที่เราให้พี่ๆเห็นไหมกระจังหน้านะคะ กระจังหน้านี่เลือกแบบได้นะคะนี่ก็จะออกแนวแบบว่าเท่ๆนะคะ ก็เป็นสไตล์นี้กับชุดสเกิร์ตวิกเตอร์เวอร์ชัน2ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้าก็ใส่ตัวครอบไฟหน้าสีดำเงาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนช่วงล่างค่ะ แม็ก 20 เลือกลายได้เลยนะคะ ยางดีเซนติ AP 275/55R 20 นะคะ เก็บงานได้แบบสวยงามมากพี่ๆ รถเพิ่งล้างมาเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวเบ้ากันรอยค่ะนี่สำคัญมากเลยนะคะ ครอบฝาถังค่ะพี่ๆ มาดูที่ส่วนด้านท้ายกันบ้าง อุ้ยครอบไฟท้าย LED ตัวอักษรเอเวอเรสต์แบบมีไฟเบรกนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านหลังนะคะ สเกิร์ตหลังนะคะ ก็เป็นสเกิร์ตวิกเตอร์แบบนี้นะคะพี่ๆ โอ้โห ออกแบบดีไซน์ บอกเลยว่าหล่อออกจากโชว์รูมแบบนี้เลยนะคะ ซื้อรถกับจีจี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ สีดำหล่อมากพี่ๆหล่อจริง